สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกับ Moobin อีกเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้ Moobin สิพามากินบะหมี่ บะหมี่เลยพี่น้อง บะหมี่ป๊อกป๊อกเลยพี่น้องพ่อใหญ่ป๊อกป๊อกอยู่เลิงนกทาครับผมแซ่บๆพี่น้องเบิ่งดิล่ะอุ้ยถ้วยใหญ่ๆพี่น้อง Moobin จัดถ้วยใหญ่เบิ่งบะหมี่เลยครับพี่น้องบะหมี่ป๊อกป๊อกเจ้าเดิมสาขาเลิงนกทาเด้อพี่น้องรถป๊อกป๊อกนะพี่น้องที่เขาเคาะป๊อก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 นะพี่น้องแซ่บๆพี่น้องผู้ดีผ่านหน้าบ้านมาลงถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่พี่น้อง40 บาทพี่น้องบ่แพงเลยพี่น้องเบิ่งนี่เลยนี่คือแคบหมูของเขานะครับเนี่ยก็มีปลาเส้น มีปลาเส้น มีหมูแดง มีลูกชิ้นปลาด้วยพี่น้องนี่แล้วก็ผักเส้นหลายๆพี่น้องแซ่บๆพี่น้องอ้วนตัวเลยพี่น้องเบิ่งดิล่ะอุ้ยคักคักคักพี่น้องคักเบิ่งไกลๆเอาเบิ่งน้ำอุ้ยข้นๆเลยพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆกับ Moobin อีกเช่นเคยครับพี่น้องบ่ต้องเอียงหลายครับผักแก้มมันก็มีบักผักทั่วด้วยพี่น้องบักทั่วบักทั่วแซ่บๆอีกเช่นเคยพี่น้องบ่ต้องเอียงหลายพี่น้องบักทั่วแล้วผมเสริมด้วยแคบหมูด้วยพี่น้องนี่เสริมด้วยแคบหมูด้วยพี่น้องเด้อนี่พี่น้องแคบหมูยั่วๆเลยพี่น้องมาเอาข้าวเที่ยงเอาอันนี้จะฟาวใส่พี่น้องหลายผดมาพี่น้องมาคำยังไงกับ Moobin พี่น้องแซ่บๆเบิ่งกันดูเอ้ยอู้พี่น้องเบิ่งมาพี่น้องมาแซ่บครับมึงพี่น้องมึงนี่มึงครับ เอา ครับหมู แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้องมา คำใหญ่ๆพี่น้องแคบหมูก็มันสุกด้วยพี่น้องแซ่บครับ ตัวเอา แซ่บพี่น้องมา แคบหมูพ่อม น้ำซุปตามเอา ส่วงเลยพี่น้อง ขึ้นมาถอนมาพี่น้องเมาข่างน้อยหนึงพี่น้อง ช่วงเลยพี่น้องบาทนี้ ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับผม หมูบินอินเตอร์ครับผม สวัสดีครับ